ขอบคุณท่านประธานครับ <coughs> เฉลิมชัย เครืองามสมาชิกวุฒิสภาท่านประธานครับผมมีนิดเดียวสั้นๆจะถามทางกฤษฎีกาว่าท่านช่วยดูมาตรา 20 <coughs> ในกฎหมายฉบับใหม่เนี่ยให้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา จุดๆๆก็คืออวนะครับเป็นผู้รักษาการ ตามพระราชบัญญัตินี้ ทั้งนี้ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ อำนาจหน้าที่ของตน แต่ในมาตรา 5 ของพรบฉบับปี 2559 เนี่ย ซึ่งผมไม่ทราบผมยังไม่มีเวลาค้นนะฮะว่ามีการแก้ไข หรือไม่อย่างไร ให้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ ในมาตรา 20 อันนี้นะครับไม่ได้มีบอกว่าให้ยกเลิกมาตรา 5 เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ย ใครจะเป็นผู้รักษาการตาม พระราชบัญญัติฉบับนี้ หรือคงไว้ทั้งสองอัน หรือท่านตั้งใจที่จะให้เป็นตามมาตรา 20 ใหม่มันจะต้องมีการยกเลิกมาตรา 5 หรือไม่ เราจะได้พิจารณาในชั้น วุฒิสภานี้ อันนี้มีความสำคัญ ประเด็นถัดมาท่านประธานครับ สั้นๆอีกเหมือนกันคือ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ย ตามพรบเนี่ย มาตรา 6 ให้ราชวิทยาลัยเป็นสถาบันการวิจัยและวิชาการชั้นสูง และจัดการศึกษาทางวิชาการและวิทยาศาสตร์ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมการแพทย์และการสาธารณสุข มีวัตถุประสงค์มากมาย โดยสรุปแล้วก็มีการจัดการศึกษาด้วยแน่นอน อันนี้การจัดการศึกษาเนี่ย เนื่องจากเป็นการศึกษา เป็นราชวิทยาลัยระดับสูง ราชวิทยาลัยเนี่ยเราเอาแบบธรรมเนียมเนี่ยมาจากประเทศอังกฤษ เขามีคำว่า Royal College of จุดๆๆเช่น Royal College of Medicine เป็นต้น แล้วก็มี Royal Academic หรือ Royal Academy เพราะฉะนั้นเราก็แปลมาเลียนแบบเข้ามาเป็นราชวิทยาลัย เจตนาของราชวิทยาลัยนั้นเป็นการศึกษาในระดับชั้นสูง คำว่าชั้นสูง ผมเข้าใจว่าก็คงมีทั้งระดับปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอก ผมอภิปรายเพื่อจะถามผู้แทนจากราชวิทยาลัย ให้เกิดความชัดเจนว่า ท่านได้แยก สถาบันบัณฑิตศึกษาเนี่ยออกจากราชวิทยาลัยซึ่งในอนาคตก็จะเป็นมหาวิทยาลัย ผมก็จะถามว่าแต่ราชวิทยาลัยเนี่ย เดิมเนี่ย ก็ยังมีสิทธิ์ อำนาจหน้าที่ตามกฎหมายที่จะ ให้มีการเรียนการสอนในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก และประสาทปริญญาให้อยู่ใช่หรือไม่ เพราะโดยวัตถุประสงค์ของพรบฉบับนี้นะครับราชวิทยาลัยมีวัตถุประสงค์มากมายกว้างขวางมหาศาลเลยครับจัดการศึกษาเผยแพร่พัฒนาวิจัยบุคลากรในระดับสูงให้เป็นองค์ความรู้ความเป็นเลิศทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมการแพทย์การสาธารณสุขและบริการทางการแพทย์การสาธารณสุข แสดงว่าราชวิทยาลัยยังมีสิทธิ์ที่จะให้การเรียนการสอนในระดับปริญญาโทปริญญาเอกเกือบจะทุกสาขา ท่านจะแบ่งกันอย่างไรระหว่างปริญญาโทปริญญาเอกของราชวิทยาลัย จุฬาภรณ์กับปริญญาโทปริญญาเอกของสถาบันบัณฑิตศึกษา ที่จะเกิดขึ้นและจะเป็นมหาวิทยาลัยใหม่ในอนาคต สองอันนี้ จะมีการแบ่งสาขาการเรียนการสอนกันอย่างไร เพราะเมื่อแยกออกไปแล้วก็เป็นเอกเทศ มีอิสระในการบริหารบุคลากรงบประมาณ และการบริหาร ครับขออนุญาตเรียนถามขอบคุณครับ